สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับครูเบียร์ในวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของแสงและทิศทางการเคลื่อนที่ของแสงครั้งที่สองแล้วนะคะ อ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาทบทวนทิศทางการเคลื่อนที่ของแสงที่เราได้เรียนไปในครั้งที่แล้วกันก่อนนะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยทิศทางการเคลื่อนที่ของแสงครูก็ได้บอกไปแล้วว่าแสงเนี่ยจะกระจายไปในทุกๆทิศทางซึ่งแสงจะกระจายไปเมื่อออกจากแหล่งกำเนิดแสงในลักษณะของเส้นตรงนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูลองดูกันก่อนนะคะอันนี้คือแหล่งกำเนิดแสงนั่นก็คือดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นแหล่งกำเนิดแสงทีนี้แสงจากดวงอาทิตย์เนี่ยมันก็จะกระจัดกระจายไปในทุกๆทิศทางเลยนะคะในลักษณะของเส้นตรงแสงจะไม่มีการเคลื่อนที่อ้อมสิ่งกีดขวางเคลื่อนที่เป็นเส้นโค้งไม่มีนะคะแสงจะเคลื่อนที่ในลักษณะของเส้นตรงเท่านั้นเมื่อเราวาดแนว การเคลื่อนที่ของแสงเนี่ยเราจะต้องวาดในลักษณะของลูกศรชี้ออกจากแหล่งกำเนิดแสงในลักษณะของเส้นตรงนะคะ นักเรียนเวลานักเรียนวาดนักเรียนควรจะใช้ไม้บรรทัดนะคะเพื่อจะให้เส้นตรงเหมือนกับทิศทางการเคลื่อนที่ของแสงจริงๆนะคะอันนี้ตัวอย่างเป็นทิศทางการเคลื่อนที่ของแสงจากแหล่งกำเนิดแสงนั่นก็คือดวงอาทิตย์นะคะอ่ะมาดูค่ะอันนี้เป็นแสงไฟจากรถยนต์ใช่ไหมคะทิศทางการเคลื่อนที่ของแสงไฟจากรถยนต์เนี่ยมันก็จะออกมาจากแหล่งกำเนิดแสงนั่นก็คือไฟหน้ารถเนี่ยสองอันนี้นะคะ แล้วเขาก็จะเคลื่อนที่ในลักษณะของเส้นตรง นะคะไปในทุกทิศทางเลยยกเว้นด้านหลังเนาะด้านหลังก็จะไม่มีไม่มีแสงเคลื่อนที่ไปนะคะ ต่อไปค่ะอันนี้คืออะไรเอ่ยอันนี้เป็นรูปของหิ่งห้อยหิ่งห้อยก็ถือว่าเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่ธรรมชาติสร้างขึ้นหนึ่งแหล่งนะคะทิศทางการเคลื่อนที่ของแสงจากก้นของหิ่งห้อยเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของเส้นตรงกระจัดกระจายไปในทุกๆทิศทางเหมือนกันนะคะ นี่เลยนะคะเราจะสามารถวาดแนวการเคลื่อนที่ของแสงในลักษณะลูกศรแล้วก็เป็นเส้นตรงนะคะ อ่าอันนี้ก็เป็นแสงจากดวงอาทิตย์นะคะเหมือนกับภาพแรกเลยนะคะแต่อันนี้เป็นดวงอาทิตย์ในตอนเย็นๆที่กำลังจะตก ทะเลนะคะ อ่าอันนี้เป็นไฟฉายนะคะแสงจะเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดนั่นก็คือไฟฉายใช่ไหมคะในลักษณะของเส้นตรงจะกระจัดกระจายไปในทุกๆทิศทางเลย อ่ะเรามาดูงานในวันนี้กันเลยนะคะงานในวันนี้เนี่ยนะคะครูจะให้นักเรียนทำใบงานศูนย์สามแบบฝึกหัดเรื่องการเคลื่อนที่ของแสงจากแหล่งกำเนิดแสงนะคะอันนี้เป็นชุดสาธิตการทดลองนะคะนักเรียนจะทำในหน้าที่เจ็ดสิบหกชุดสาธิตการทดลองตัวนี้ให้นักเรียนวาดแนวการเคลื่อนที่ของแสงจากแหล่งกำเนิดแสงนะคะดูนะคะมันจะมีหลอดไฟอยู่ข้างในนะคะแล้วก็มี มีสิ่งที่ปกคลุมหลอดไฟอยู่นะคะ จะมีลักษณะสามเหลี่ยมแล้วก็สี่เหลี่ยมนะคะ ทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนวาดแนวการเคลื่อนที่ของแสง แสงมันจะทะลุทะลุไอจุดจุดวงกลมที่เจาะรู ไปได้ยังไงนะคะ แล้วจะมีทิศทางการเคลื่อนที่ยังไงนะ นักเรียนก็ลองวาดมาดูนะคะ สองรูปนี้รูปที่หนึ่งและรูปที่สองนะคะ ต่อไปค่ะหน้าที่เจ็ดสิบเจ็ดนะคะ เขาบอกว่าเขียนลูกศรแสดงทิศทางการเคลื่อนที่ของแสงจากแหล่งกำเนิดแสงและบรรยายทิศทางการเคลื่อนที่ของแสงจากแหล่งกำเนิดแสงนะคะ เขาจะมีสถานการณ์มาให้ทั้งหมดสามสถานการณ์ สถานสถานการณ์ที่หนึ่งก็คือเปิดหลอดไฟ นักเรียนคิดว่าแสงเนี่ยมันจะเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดแสงยังไง และให้นักเรียนตอบด้วยนะคะ ว่าแสงเคลื่อนที่ในทิศทางใด ในลักษณะเส้นตรงเส้นโค้งหรืออะไรนักเรียนก็ลองตอบมาดูนะคะ สถานการณ์ที่สองค่ะ เมื่อจุดเทียน เมื่อจุดเทียนนักเรียนก็ลองวาดแนวการเคลื่อนที่ของแสงดูสิคะว่ามันจะกระจัดกระจายไปในรูปแบบไหน แล้วก็แสงจะเคลื่อนที่ไปในทิศทางไหน ในลักษณะแบบไหน เส้นตรงเส้นโค้งก็ว่าไป สถานการณ์ที่สามนะคะ นั่นก็คือในตอนกลางวันเนี่ย กลางวันจะมีดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ แสงจะเคลื่อนที่ในลักษณะไหนนะคะ จากดวงอาทิตย์ไปในทิศทางใด นะคะ ลองตอบมาดู อันนี้นะคะ บรรทัดหนึ่งก็ตอบหนึ่งอย่างก็คือแสงจะเคลื่อนที่ ในลักษณะของเส้นตรงเส้นโค้งก็ว่าไป และเคลื่อนที่เป็นยังไง กระจัดกระจายไปในทุกทิศทาง หรือว่าเคลื่อนที่ไปเฉพาะทางซ้ายทางขวาทางหน้าทางหลังนะคะ ตอบสองอย่าง หน้านี้ทั้งหมดหกคะแนน หน้านี้ก็ภาพละหนึ่งคะแนน รวมเป็นสองคะแนน ทั้งหมดเนี่ยวันนี้คะแนนที่เราจะเก็บกันเนี่ยก็คือแปดคะแนนนะคะ สำหรับงานในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ ทีนี้ครูก็ขอฝากไปหน่อย ว่าคุณครูจะเก็บคะแนนจากใบงานทั้งหมดที่เราได้เรียนมานะคะ มีนักเรียนหลายๆคนที่ยังไม่เคยส่งงานคุณครูเลยนะคะ รบกวนรบกวนนักเรียนเคลียร์งานทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะคะ แล้วก็นำมาส่งคุณครูภายในวันศุกร์นี้นะคะ เพื่อจะได้เก็บคะแนนสำหรับเทอมนี้นะคะ ส่วนสำหรับนักเรียนคนใดที่ไม่ได้อยู่ในจังหวัดภูเก็ต แล้วก็ไม่สามารถเข้ามาส่งงานได้ รบกวนผู้ปกครองส่งส่งแบบฝึกหัดนักเรียนผ่านทางไปรษณีย์นะคะ มาที่โรงเรียนได้เลย ที่อยู่ของโรงเรียนก็สามารถเปิดดูได้ใน Google นะคะ พิมพ์พิมพ์ชื่อโรงเรียนบ้านมานิกก็จะขึ้นที่อยู่ให้เลย นะคะ แล้วก็ส่งมาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอ พอไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ